หยุดยิงกันนะฮะอันนี้ผมมีคลิปหนึ่ง นะผมก็รบกวนให้คุณภูมิรินทร์นะฮะซึ่งเป็นแรงงานไทย อยู่ที่อิสราเอลแล้วก็อยู่ใกล้กับจุดที่มีจรวดเนี่ยตกลงมาแล้วทำให้แรงงานเนี่ยเสียชีวิตนะก็อยู่ห่างกันหลักไม่กี่สิบเมตรนะฮะสามารถที่จะวิ่งเข้าไปบันทึกภาพมาได้นะตอนนั้นนะแล้วก็คือได้เห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่าสุดเนี่ยคุณภูมิรินทร์ฮะได้ไป เผยให้เห็นนี่ฮะเป็นเหมือนที่พักเป็นที่หลบภัยแล้วแต่ละที่นะแตกต่างกันนะถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองหน่อยก็สามารถที่จะหลบอยู่ใต้ดินได้
ค่ะ คล้ายๆอุโมงค์เลยค่ะ
คล้ายๆอุโมงค์เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยู่นอกเมืองนะฮะคุณผู้ชมฮะอยู่ใกล้กับฉนวนกาซาอะไรอย่างนี้นะฮะเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนบังเกอร์โค้งๆ เป็นปูนนะฮะหนาๆหน่อยเอาว่าเดี๋ยวให้เห็นภาพดีกว่าให้คุณภูมิรินทร์ฮะรายงานสถานการณ์ครับล่าสุดคือว่าเขาส่งคลิปมาเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ ตี 4:28 29 ตี 4:30 เงียบสงบครับ บางคนก็ยังนอนอยู่ในบังเกอร์อยู่เลยครับ ยังไม่ตื่นนะครับ บางคนก็ตื่น ออกไป ทำกับข้าวทำอะไรกินแล้ว ยังมีเสียง ยิงกันเสียงนี่อยู่นะครับ ยังไม่สงบเท่าไหร่นะ สถานการณ์วันนี้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เงียบแล้วครับ ครับที่หลบภัยของแคมป์ผมนะครับ เป็นปูน น่าจะสัก20 เซนได้มั้งครับ เป็นคล้ายๆท่อขนาดใหญ่ครับ ที่นายจ้างเอามาลงไว้ให้ ถ้านั่งกันบรรจุได้ประมาณสัก10 กว่าคนนะครับ นั่งนะครับ อัดกันเข้าไปประมาณ10 กว่าคนครับ อยู่ติดกับแคมป์เลยครับ ติดกับที่พักเลย เปิดประตูออกมาก็ เห็นเลยครับ เป็นท่อขนาดใหญ่ มีความหนา หนามาก หนาครับประมาณ เกือบ20 เซนนะมั้ง น่าจะได้อยู่สัก20 เซน ความหนา ใหญ่อยู่ครับ สูงท่วมหัวเลยล่ะ ก็มี แท่นปูน ปิดหน้าปิดหลัง เพื่อกันสะเก็ดระเบิด ประมาณนี้แหละครับบังเกอร์ที่พวกผมใช้กัน
ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าจะเรียกว่าออกไปนอกเมืองหน่อยนะใกล้กับก็คือว่าอยู่ในฉนวนกาซาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นบังเกอร์เป็นท่อใหญ่ๆหน่อยคนก็จุได้เยอะนี่ก็เป็นถือว่าเป็นมุมหนึ่งนะที่เราพยายามที่จะฉายภาพให้เห็นนะครับว่าแรงงานไทยเนี่ยเขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรแล้วก่อนอื่นเนี่ยเขาก็เตือนมานะครับว่าอยากจะให้คนที่มีความสนใจเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลฮะดูสัญญาดีๆด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีสัญญาที่ท่านเห็นนะครับและพอมาใช้ชีวิตจริงแตกต่างกันมากเช่นเรื่องการใช้ไฟฮะจริงๆแล้วมันก็จะมีข้อกำหนดอยู่ในสัญญาเรื่องของการจัดการเรื่องของไฟฟ้าให้ฮะแต่ว่าพอไปอยู่จริงๆแล้ว ไม่ได้เป็นแบบว่าอย่างที่คิดเอาไว้นะฮะเพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยเมื่อวานนี้ที่เขาพยายามสื่อสารบอกผมมาบางทีเนี่ยสายไฟดูแล้วไม่มาตรฐานสักเท่าไหร่แล้วเขาบอกว่าพี่เคยได้ยินข่าวนี้ไหมว่าบางทีในแคมป์คนงานที่อิสราเอลเนี่ยไฟไหม้บ่อยๆพี่ลองคิดดูมันเกิดจากอะไรพวกผมเนี่ยพยายามที่จะดูแลกันอย่างดีแล้วนะแต่ว่าให้เห็นแล้วเนี่ย มันไม่ได้มาตรฐานพยายามไปร้องเรียนแล้วนะฮะที่อิสราเอลนี่แหละปรากฏว่าเรื่องก็เงียบหายเขาบอกว่าอยากให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยของผู้คนที่จะเดินทางมารอบใหม่นั้นดีขึ้นมาครับ
อันนี้เป็นเรื่องของสวัสดิการความเป็นอยู่แต่เรื่องของความปลอดภัยเชื่อว่าหลังจากนี้แรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลจะมีความปลอดภัยกันมากขึ้นรวมถึงผู้คนที่อยู่ที่นั่นด้วยนะคะหลังจากที่อิสราเอลและกลุ่มฮามาสสามารถบรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงกันได้สำเร็จนะคะหลังจากเกิดการปะทะกันมาต่อเนื่อง
ครับ ครับ
11 วันมีผู้เสียชีวิตไปกว่า 200 คนด้วยกันค่ะโดยบรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงแล้วก็จะมีผลในเวลา 6 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ก่อนที่จะมีการประกาศหยุดยิงไม่นานอิสราเอลก็ยังปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มไปในเขตกาซานะคะซึ่งล่าสุดกลุ่มฮามาสก็ประกาศการหยุดยิงบอกว่าจะมีผลในเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งก็จะตรงกับ 6 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยตอนนี้ก็ประมาณ 5:25 นะคะ ส่วนคณะมนตรีความมั่นคงแห่งอิสราเอลประกาศยอมรับข้อตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขทั้งสองฝ่ายแต่ยังไม่ระบุค่ะว่าการหยุดยิงนั้นจะมีผลเมื่อไหร่นะคะ การปะทะกันระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์นั้นใช้เวลานานถึง 11 วันโดยฝั่งปาเลสไตน์มีผู้เสียชีวิต 232 คนในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย 65 คนส่วนฝั่งอิสราเอลมีผู้เสียชีวิต 12 คนซึ่งในจำนวนนี้มีแรงงานไทยรวมอยู่ด้วย 2 คนค่ะ
ครับแล้วการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นหลังจากที่นานาชาติ ได้มีการ นำโดยอียิปต์แล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะออกมากดดัน ให้ยุติความรุนแรงนะครับซึ่งหลังจากนี้แล้วอียิปต์ก็จะมีการส่งผู้แทนเดินทางไปที่กรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลฮะและปาเลสไตน์ด้วยเพื่อที่จะตรวจสอบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงหรือไม่อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวเราก็พยายามที่จะติดตามเกาะติดสถานการณ์ครับที่อิสราเอลเนี่ยอย่างต่อเนื่องด้วยกันนะครับเผื่อว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งเป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะครับให้กับญาติๆที่กำลังรอคอยติดตามข่าวสารอยู่เพราะว่าณตอนนี้ที่บางทีเนี่ยจะติดตามได้ก็คือผ่านทางโลกออนไลน์ผ่านทาง Facebook ผ่านทาง TikTok นะการที่จะบางทีวิดีโอคอลไปก็ต้องรอจังหวะด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ฟังแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ